กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sanuk Di ครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปพิเศษกับข้อมูลทีมชาติสกอตแลนด์ครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายนี้สกอตแลนด์ลงทำการแข่งขันอยู่ในกลุ่มดีครับประกอบไปด้วยทีมชาติอังกฤษทีมชาติโครเอเชียทีมชาติสกอตแลนด์และทีมชาติสาธารณรัฐเช็กทีมชาติสกอตแลนด์นั้นในรอบสุดท้ายจะลงทำการแข่งขันเกมแรกพบกับทีมชาติเช็กครับลงแข่งขันกันที่สนามแฮมเดนพาร์คนะกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ครับต่อกันด้วยเกมที่สองครับทีมชาติสกอตแลนด์จะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติอังกฤษลงทำการแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมครับเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษครับและเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติสกอตแลนด์จะกลับมาตั้งหลักอยู่ที่บ้านครับที่สนามแฮมเดนพาร์คนะกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์จะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติโครเอเชียเป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มครับถือได้ว่าทีมชาติสกอตแลนด์นั้นก็มีความได้เปรียบอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเกมแรกได้เตะในบ้านและเกมสุดท้ายได้กลับมาเตะที่สนามตัวเองและเกมที่สามนั้นอาจจะเป็นการชี้ชะตาว่าสกอตแลนด์จะได้เข้ารอบด้วยหรือไม่ก็เป็นไปได้นะครับเรามาดูผลงานของทีมชาติสกอตแลนด์ลงทำการแข่งขันใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดครับผมว่าทีมชาติสกอตแลนด์นั้นทำผลงานได้เป็นอย่างไรกันบ้างครับใน ยี่สิบสาม เกมการแข่งขันนั้นจะประกอบไปด้วยฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบ จำนวน สิบสอง เกมการแข่งขันครับที่ทีมชาติสกอตแลนด์ลงทำการแข่งขันบอกเลยว่าสกอตแลนด์นั้นกว่าจะผ่านเข้ามาเล่นในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายนั้นพวกเขาต้องลงทำการแข่งขันถึง สิบสอง เกมครับต้องเตะเพย์ออฟดวลจุดโทษกว่าจะผ่านพ้นเข้ามาได้ถือว่าสู้สุดใจเหมือนกันครับกับทีมชาติสกอตแลนด์และก็จะมีในส่วนที่สองครับก็จะมีฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับหกเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสามเกมการแข่งขันครับและปิดท้ายด้วยฟุตบอลอุ่นเครื่องอีกสองเกมการแข่งขันครับก่อนที่ทีมชาติสกอตแลนด์จะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เกมแรกพบกับทีมชาติเช็กครับผมเรามาไล่เรียงกันดูนะครับในอันดับแรกครับผมผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือก สิบสอง เกมการแข่งขันนั้นทีมชาติสกอตแลนด์ทำผลงานด้วยการชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ ห้า ยิงได้ สิบเจ็ด ประตู เสีย ยี่สิบสอง ประตู เก็บไปได้ สาม คลีนชีทครับและในส่วนที่สองก็เป็นฟุตบอลเนชั่นลีก หก เกมการแข่งขัน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สาม เกมการแข่งขัน และฟุตบอลอุ่นเครื่องอีก สอง เกมการแข่งขันครับ ทีมชาติสกอตแลนด์ทำผลงานไปด้วยการชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ สิบห้า ประตู เสีย เก้า ประตู เก็บไปได้ สี่ คลีนชีทครับ และรวมการแข่งขันทั้งหมดใน ยี่สิบสาม เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ทำผลงานรวมไปได้ด้วยการชนะ แปด เสมอ หก แพ้ เก้า ยิงได้ สามสิบสอง ประตู เสีย สามสิบเอ็ด ประตู เก็บไปได้ เจ็ด คลีนชีทครับ และแผนการเล่นของทีมชาติสกอตแลนด์หลักๆ ช่วง ยี่สิบสาม เกมการแข่งขันนะครับ ที่ผมเห็นหลักๆเลยก็คือ สาม ห้า สอง ฮะ เห็น สาม ห้า สอง อยู่บ่อยมาก ก็น่าจะเป็นแผนหลักของทีมชาติสกอตแลนด์ที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรครั้งนี้ครับผม ต่อมาเรามาดูรายชื่อของนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์ที่จะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายกันนะครับ ผมก็ได้นำรายชื่อทั้ง ยี่สิบหก คนนั้นไปดูสถิติย้อนหลังผลการแข่งขันใน ยี่สิบสาม เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ว่านักเตะคนไหนนั้นได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงกี่เกม ตัวสำรองกี่เกมนะครับ แล้วก็ทำผลงานยิงหรือแอสซิสต์กันไปได้เท่าไหร่กันบ้าง ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับว่านักเตะทั้ง ยี่สิบหก คนนั้นได้ทำผลงานอย่างที่เราได้เห็นกันครับผม และต่อไปผมจะไปสรุปรายชื่อนักเตะของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามอง น่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้นักเตะของทีมสกอตแลนด์ในการจัดทีมครับผม นักเตะคนแรกของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเดวิดมาเชลจากสโมสรดาร์บี้ฮะ โดยมาเชลนั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ ลงเป็นตัวจริง สิบห้า เกม ราคาอยู่ที่ ห้า ล้านครับ ถือว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับที่ได้รับโอกาสลงสนามมากที่สุดจาก สาม คนที่ทีมชาติสกอตแลนด์ส่งรายชื่อทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรครั้งนี้ฮะ ก็คิดว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ เพราะว่าคงจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมในศึกฟุตบอลยูโรครั้งนี้แน่นอนครับ นักเตะตัวรับตัวแรกของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผม สตีเฟน โอดอนเนล จากสโมสรมาเธอร์เวลครับ โอดอนเนลนั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบสาม เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ ลงเป็นตัวจริง สิบสอง เกม ทำได้ สอง แอสซิสต์ ราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านครับ ตำแหน่งที่เล่นก็คือแบ็คขวา วิงแบ็คด้านขวาครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ เพราะเป็นกองหลังที่ราคาถูกที่สุดในบรรดากองหลังที่น่าสนใจและน่าจับตามองของทีมชาติสกอตแลนด์ฮะ ราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านเท่านั้น แถมเล่นในตำแหน่งแบ็คและวิงแบ็คด้วยครับ จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองของทีมชาติสกอตแลนด์ในตำแหน่งตัวรับครับ นักเตะตัวรับคนต่อไปของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ ต้องมีชื่อของคนนี้แน่นอนครับ กัปตันทีมแอนดริวโรเบอร์สันครับ จากสโมสรลิเวอร์พูลใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดที่ทีมชาติสกอตแลนด์ลงทำการแข่งขัน โรเบอร์สันนั้นได้รับโอกาสลงสนาม สิบห้า เกม ยิงได้ หนึ่ง ประตู ทำได้ สอง แอสซิสต์ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านครับ ก็ถือว่ายังไงก็ต้องได้ลงสนามแน่นอนครับ ตำแหน่งที่เล่นก็ถือว่าดีมากฮะ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายและวิงแบ็กซ้ายครับ โรเบอร์สันจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ นักเตะตัวรับคนต่อไปของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ แฟนๆปืนใหญ่อาร์เซนอลรู้จักเขาดีครับผม คีแลนเทนี่ครับ จากสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลฮะ เทนี่นั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ที่ลงทำการแข่งขัน ลงเป็นตัวจริง เจ็ด เกม ทำได้ สาม แอสซิสต์ ราคาอยู่ที่ ห้า ล้านครับ ตำแหน่งที่ผมเห็นเล่นในตามทีมชาติของเทียนี่นั้น เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ครับ แต่ว่าเทียนี่นั้นในชีวิตจริงที่เล่นกับอาร์เซนอลนั้นสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยนะครับ แต่คิดว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั้นโรเบอร์สันน่าจะประจำการอยู่ เทียนี่ก็เลยคงจะมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แต่ก็ยังถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ ค่อนข้างจะการันตีในตำแหน่งตัวจริงค่อนข้างสูงครับ จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองของทีมชาติสกอตแลนด์อีกหนึ่งตัวครับ และก็เดินทางมาถึงนักเตะในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ เบอร์หนึ่งครับต้องยกให้เขาเลยครับ ถือว่าทำประตูได้มากสุดในทีมชาติสกอตแลนด์ทั้ง ยี่สิบหก คนที่ลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ครับผม จอห์นแม็กกินครับจากสโมสรแอสตันวิลล่าฮะแม็กกินนั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ที่ลงทำการแข่งขันลงเป็นตัวจริง สิบหก เกม ตัวสำรอง สอง เกม ทำได้ สิบ ประตู สอง แอสซิสต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านครับ แม็กกินนั้นตำแหน่งที่เล่นคือเป็นกองกลางฮะ แล้วก็เป็นกองกลางตัวรุกในตัวด้วย แถมเล่นในตำแหน่งกองหน้าริมเส้นฝั่งขวาได้ด้วยนะครับ จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติสกอตแลนด์ฮะถือว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดในทั้ง ยี่สิบหก คน ด้วยผลงานที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ว่ายิงได้ถึง สิบ ประตู ก็คงจะเป็นตัวความหวังอีกหนึ่งตัวครับของทีมชาติสกอตแลนด์ในตำแหน่งตัวรุกครับ ถึงราคาจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้าน แต่ก็เป็นตัวที่น่าลงทุนและน่าเสี่ยงกับทีมชาติสกอตแลนด์ครับผม นักเตะในตำแหน่งตัวรุกคนต่อไปครับผม เชอดัมครับจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน เชอดัมนั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ ลงเป็นตัวจริง สาม เกม ตัวสำรอง หนึ่ง เกม ยิงได้ สอง ประตู ราคาอยู่ที่ หกจุดห้า ล้าน ก็ถือว่าเชียร์ดำนั้นช่วงหลังๆมานี้ครับ ทีมชาติสกอตแลนด์เรียกใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ใน สี่ห้า เกมหลังมานี้นะครับ เชียร์ดำที่ฟอร์มร้อนแรงกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ถึงจะอาจจะร้อนแรงไม่มาก แต่ในนามทีมชาติก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่พอจะไว้วางใจได้ครับ ทีมชาติสกอตแลนด์ก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่เจดำครับว่าวันที่เขาลงแข่งขันนั้นจะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้หรือไม่ จะนำพาสกอตแลนด์สู่ชัยชนะได้หรือเปล่าครับ เชอดัมนั้นเล่นในตำแหน่งกองหน้าฮะ ก็คงต้องรอพิสูจน์กันต่อไปครับว่าเชอดัมจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ได้หรือไม่ครับ จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติสกอตแลนด์ครับ นักเตะในตำแหน่งตัวรุกคนสุดท้ายของทีมชาติสกอตแลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผม ลิงดอนไดจากสโมสร คิว พี อาร์ ครับจากอังกฤษครับผม โดยไดนั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์ ลงเป็นตัวจริง สิบ เกม ตัวสำรอง หนึ่ง เกม ยิงได้ สอง ประตู ทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านครับ ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งกองหน้าครับ ที่น่าจะมาจับคู่ในตำแหน่งแผน สาม ห้าสอง ของผู้จัดการทีมสกอตแลนด์ครับคงน่าจะได้เล่นยืนคู่กับเชียร์ดัมในตำแหน่งกองหน้าสองตัวครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและน่าจับตามองแถมราคาก็ถือว่าไม่แพงมากครับอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านก็คงต้องรอดูกันว่าคู่นี้นั้นจะทำผลงานเล่นเข้าขาและโชว์ฟอร์มสามารถหาคะแนนให้กับทีมชาติสกอตแลนด์หรือผู้จัดการทีมที่มั่นใจในตัวพวกเขาเรียกเข้าสู่ทีมทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำได้หรือไม่ครับจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองอีกหนึ่งตัวครับสำหรับลิงดอนไครของทีมชาติสกอตแลนด์ครับผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลของทีมชาติสกอตแลนด์และนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับมีความคิดว่าในทีมชาติสกอตแลนด์นี้จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้หรือไม่เพราะว่าดูจากรายชื่อในกลุ่มของทีมชาติสกอตแลนด์นั้นทีมชาติสกอตแลนด์นั้นอาจจะมีลุ้นนะครับได้เข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมไม่อันดับสามที่ดีที่สุดก็อาจจะเป็นอันดับสองได้เพราะว่าพวกเขานั้นถ้าว่ากันจริงแล้วได้เล่นในบ้านสองเกมและรอจังหวะดีๆโชว์ผลงานโดดเด่นอาจจะสามารถมีเซอร์ไพรส์ได้เข้ารอบ สิบหก ทีมโดยไม่ใช่อันดับสามก็เป็นไปได้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่รับชมมาถึงช่วงนี้ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่อง Sanuk Di นะครับสนับสนุนช่อง Sanuk Di มาด้วยดีตลอดมาขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ